เรื่องแรกก็เห็นแววชนะเปิดละครช่อง7สีคาดมาแน่ๆต้นเดือนมกราคมปี 66แห่ดาวเป็นละครต้นเดือนมกราคมปี 66 ของช่อง7สีมีเรื่องที่คิดไว้ไหมจากที่แฟนๆละครช่องหลากสีนั้นได้ตั้งกระทู้ว่าทีเซอร์ละครช่อง7ปี 66 จะปล่อยละครเรื่องไหนเป็นเรื่องแรกงานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาตอบกันว่าลมพัดผ่านดาวเภตรานฤมิตสร้อยนาคีฤทัยบดีเราว่าช่องคงน่าจะปล่อยตามนี้อั้มแน่นอนลมพัดผ่านดาวคิดว่าปล่อยลมพัดผ่านดาวมาเรียกสปอนเซอร์ก่อนแน่เพราะทุกครั้งที่มีละครพี่อั้มก็จะเอาละครพี่อั้มมาเรียกสปอนเซอร์เดาว่าเป็นลมพัดผ่านดาวเพราะปีที่แล้วเปิดกรงน้ำผึ้งเรื่องแรกพี่เวียเล่นปีนี้น่าจะเปิดของพี่อั้มเรื่องแรกเรียกกระแสก่อนหากเป็นลมพัดผ่านดาวจริงไม่นานมานี้ก็มีการปล่อยภาพเปิดกล้องถ่ายทำละครลมพัดผ่านดาวทางช่องจากค่ายโดยผู้จัดสุดหล่อติ๊กเจษฎาพรผลดีที่ร่วมแสดงในละครเรื่องนี้ประกบนางเอกซุปตาตัวแม่อั้ม-พัชราภา ไชยเชื้อและพระเอกสุดฮอตเข้ม-หัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลให้แฟนๆได้เห็นจึงเกิดกระแสเสียงเรียกร้องจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์ให้ปล่อยภาพ fitting มาให้แฟนๆได้ฟินกันบ้างและล่าสุดภาพ fitting ชุดแรกก็ได้ถูกเผยแพร่เป็นที่เรียบร้อยซึ่งเป็นไปตามคาดกระแสตอบรับแรงเต็มพิกัดติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไทยแลนด์อันดับ 2 ทันทีโดยเข้มเผยว่าสำหรับบรรยากาศการถ่าย fitting ผมยังจำความรู้สึกตอนที่ไปถ่ายได้อยู่เลยวันนั้นผมตื่นเต้นมากครับทำตัวไม่ถูกเพราะตื่นเต้นที่ได้เจอพี่ๆนักแสดงที่เราชื่นชอบตอนแรกก็มีคนแซวผมว่าผมจะยังสั่นอยู่ไหมที่ได้เจอพี่อั้มหัวเราะอยากจะบอกว่าตอนนี้หายสั่นแล้วนะครับเพราะว่าพี่อั้มน่ารักมากๆคอยละลายพฤติกรรมทำให้ผมไม่เกรงพี่เขาจะเข้ามาคุยด้วยอย่างเป็นกันเองส่วนพี่ติ๊กเองก็เป็นคนที่ nice ใจดีอยู่แล้วครับและความเป็นผู้ชายด้วยกันทำให้ทุกอย่างสบายๆส่วนติ๊กอั้มกลับมาเจอกันรอบ 18 ปีโดยถ้าหากใครจำกันได้ก่อนหน้านี้ติ๊กเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าวันนี้ตัวติ๊กเองจะมาเป็นผู้จัดละครให้กับช่องนะครับและก็ขอถือโอกาสบอกกล่าวอย่างเป็นทางการกับบทบาทใหม่วันนี้ถามว่าตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นนะครับเพราะการเป็นผู้จัดจะต้องรับผิดชอบอะไรเยอะมากไม่ใช่เพียงแต่ในด้านของศิลปะยังรวมไปถึงด้านการบริหารจัดการด้วยรวมถึงจิตวิทยาและศาสตร์หลายๆอย่างแต่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายและเราอยากทำให้สำเร็จถามว่ามีความกังวลไหมก็มีครับเพราะเป็นงานละครชิ้นแรกที่เราได้ลงมือทำเองทุกขั้นตอนรวมถึงความหวังของผู้ชมและบทประพันธ์เรื่องนี้ก็ยังไม่เคยสร้างมาก่อน